สบายดีพี่น้องสบายยามตี ประมาณตี 5กว่าพี่น้องกว้างไป
สบายดีพี่น้อง
ไปกับน้องแคทพี่น้องไปตลาดนัดบ้านปังเนาะ ให้มันทันเนื้อทันตอนพี่น้องเอ้ยคันไปซวยปัญญาบ่ทันเขามากล้วยสู้
ไปหาซื้อมากงมากล้วยมาไว้ห่อข้าวต้มพี่น้อง
แต่ว่าไปต้องแม่น้องเท็นน่ะมาแล้วได้เมื่อคืนนี่
น่ะใส่น้ำสะอองวะ
โดย 20,000 กีบอะไรบางรายไหน ไอ้ยังก็ต้องซื้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบุญนะ เมื่อวานเนี่ยแม่น้องเท็นเบิดไปอยู่300กว่าบาท ซื้อเตรียมทำบุญให้แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่เด้ ต้นก็ต้นละ20 บาท อันนี้พ่อใหญ่ก็เอาส่ง กับเกิบแม่ใหญ่เอาสินกับเสื้อ เกิบ
ต้นยังต้นละ20 บาทซื้อใหม่บ่
เออ
โอ้ซื้อใหม่นะต้นละ20 บาท
เออ
ต้นน้อยนะ
ต้นน้อยครั้งแรกว่า20,000แม่น้องเต้ว่า20 บาทเองมันน้อยว่าซั่น มื้อนี้ก็บรรยากาศก็พี่น้องเอ้ยคือครึ้มฝนนั่นแหละ
อันที่ไม่ค่าก็น้ำล้างพูนๆมา
แม่ค้านำทางหรือว่า ลูกค้า
ค่ะ เห็นไหมค่าหรือลูกค้าอะไรนะ
แม่ค้าขายก้อยกับบ้านลังพี่น้องเอ้ยบ้านหัวม่วงบ่ได้เขาเจ้าก็ ดีแต่ว่าฝนบ่ตกเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยก็สั่นแล้วโอ้ย
น้ำมันก็โอเคอยู่เนาะ
อืม น้องแคทสั่งให้แม่น้องเทนพายกระตาเลยอย่าเว้ยเจ้าว่าบ่าวมีมึงก็จะแคท
ได้
เมื่อกี้หั่นน่ะ
ข้างหลังนี่
อ่ะ
นี่ก็ดอแฮะ
เออ
คุณอาแหวบุเนาะ
แม่นแหละกูว่าแม่น
อาเดี๋ยวหวัง
<laughs>
ตื่นมาแล้วแม่นบ่ได้ใส่เงินเหรอ
บ้านได้ว่าเฮาน่ะ
เรามาหาไก่กินบ่
แม่น
เราสิมาหาหน่อไม้นำบ่จักเราคือมาแต่เด็กแท้
บ่ไปดอกเพิ่นว่า
ว่าจักแล้วแต่เปลี่ยนใจเป็นบ่สุดก่อน
อืม
ก็ยังโทรนำ
<laughs>
แม่เตาเขาเจ้านี่บ่กัน
ตาสะออนเนาะ
เอาล่ะบ่มีไม้มีตอก
พรุ่งนี้ห่อข้าวต้มจ้าพี่น้องจ้า วันศาสตร์ใหญ่ของฝั่งลาวเนาะห่อข้าวสากพี่น้องเอ้ย ห่อข้าวสากทั้งงานร้อยเอ็ดคือกันเด้อค่ะคุณแม่พุทธากะเพิ่นก็มาเฮ็ดห่อข้าวสากเพิ่นว่า มาบ้าน
เพิ่นบินกลับหาได้
แม่น มาโรงเรียนห่อข้าวสาก
จังสิสะเกตเขาเจ้าเฮ็ดบ่คือบ้านเฮา
ศรีสะเกษเฮ็ดคือสุรินทร์
เฮ็ดไปยายให้คน
อ่าเขาสิเซ็นเนี่ยเขาสิเซ็นไหวในเฮือน
เออ
ประเพณีทางสุรินทร์เนาะ
เฮ็ดไปยายให้ผู้เฒ่าผู้แก่
อ่า เส้นหัวหมูมีไก่มีเป็ดมีปลาแล้วแต่
แม่น้องอายนะมีแต่ใส่บาตรเอาเถอะว่าเขาเฮ็ดคือบ้านเฮา
เพราะว่าเราต้องลงทุนหลายนะ
เออ
เฮ็ดเฮือนน่ะขั้นต่ำเบิดประมาณ 2,000พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยคันเฮ็ดอยู่สุรินทร์ได้
นั่นแล้วนางจังบ่เฮ็ดนะ
คัน อืม
นางมีแต่ใส่บาตรเอานางว่า
ถ้าสมมุติว่าเราอั่น ฐานะเรามีแหน่หั้นนะ
อืม
เออกับ หัวหมูเนาะปลาเป็ดไก่เซ่นไหว้พระพุทธไอ้ บรรพบุรุษเนาะ
แล้วก็เขาเจ้าก็ผูกแขนให้แม่นบ่
อ่า
เออเขาเจ้าก็ผูกแขนให้น้องอายนำ
ก็สิมีเหล้ามีเบียร์มีน้ำเขียวน้ำหวานพี่น้องจะลงทุนประมาณ 2,000 พุ่นแหละ ถ้าผู้ใดบ่มีก็ ห่อข้าวต้มแล้วก็ไปตักบาตรอยู่วัด
อืม
ก็ซ่อมรถในขีบเฮานะ คันเฮาสิเมื่อทันได้
อ้าว เขาเจ้าเห็นน้ำลังบ่
เฮ็ดนำหลัง
เออ
แต่ว่า พอน้องเท็นขอยืมเงินเจ้าหน่อยเด้อค่ารถเมื่อ <laughs> พอน้องเท็นว่าอ้าว ได้เฮ็ดงานเมื่อวานหักเงินเพิ่นออกเมื่อวานเนี่ย
อืม
งวดส้นงวดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานกิน สิ้นอาทิตย์ก็สิ้นเงินแหละ
ใครก็บ่ได้เฮ็ด
ภาระหลาย
คือพอว่าไก่เฮ็ดงานปีแล้วนี่ก็ได้ใช้ เฮ็ดเฮือน
ได้ใส่ค่านมลูกพุ่นแหละ
เออ ปีนี้คือสิบ่ส่งคือสิบ่ได้เฮ็ดหยังแหละ
เพื่อสิบ่มีงาน
อืม
คันบ่เฒ่าบอยบ่จ้าง
อืม
<laughs>
บ่เฒ่าก็คือสิบ่ได้จ้างเฮ็ดหยังนั่นแหละคือ อ้อยของอัน เฮ็ดหม้องจอดรถให้แม่ทับติ้งนะก็สองคนก็ได้ผู้ละ5,500เนาะ
อืม
มันผัดได้เป็นก้อนให้เด้เอื้อย
อืมเฮ็ดครัวอีก
เฮ็ดครัว
แทงน้ำอีก เนาะ
เออ หัวเหี้ยเด้ผัดได้เฮ็ดอยู่ตลอด
หัวอีก เฮ็ดตลอดปีปีที่แล้วนี่
เออ บ่ได้ใช้
พี่น้องก็ถามมาเบิ่งเด้อว่าสิมีคนมาหรือยังหรือว่าผีสิหลอกเราสองคนเนาะ
อีบ่หลอกดอก
แต่ว่าบางอื้อนะเฮามีแล้ว
บ่คือเฮาก็ได้อยู่ถ้ามันสิบ่เน่ามันสิบ่เน่าบ่ บ่เน่าดอกเนาะของเฮา
จักซื้อไว้
ซื้อแต่สุดก่อนก็ได้
สองเถื่อซื้อแหละ
ซื้อ
เมื่อวานนี่ก็ซื้อสองหน่วยเฮือนนั่นยายเขียวหน่วยละ5,000 กีบพี่น้องเอ้ย
เออ และ
บ่าวอันมะเขือมักอื้อบ้านเฮาเด้ของบ่าวขมงมาฝากขายเนาะ
อืม เฮาอันน่ะซื้อตั้งแต่สุดก่อนผมบ่ได้นึ่งได้หยัง
อ้าว
ห้อยไว้อยู่
ระวังเด้อมันสิเว้าเด้อเห็นบ่มักอื้อนะคันหัวน่ะ มื้อน่ะเองสะเมาหนึ่งเพราะว่าเฮ้ย
เออ
ว้าว บ่พ้อกันอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ยใกล้สิฮอดแล้วแหละเรือทานผสมเอ้ย ป้าดโทสิมาสอกกระเจ้าตั้งเอา <laughs> มาสอกกระเจ้าตั้งตลาดได้นี่สองเนาะ สาวร้านนี่ เออ พ้นสิมาไหลพี่นางแล้วนะ ซื้อมาเฮ้ยดอกไม้เฮ้ยอุ้ยมีผักขะหยาพร้อมแคท ผักขายหญ้าก็สิขายหญ้าพะหญ้าอยู่ใกล้เฮาก็ได้ <laughs> แคท โทรหาแม่มันนี่ไหม
ว่ามันมีนี่บ่
อืม
มาเฮ้ย เกินอยู่ ตื่นมาสั่นกันโทรหากู เขียดหลาย
มาเด้อมาเด้อ
มาแต่เลิกได้หมด
เออมาแต่เด้อกันดีแล้วได้ก้อนหมู ได้ยังก็ได้
ปลาทองอ้อยล่ำเท่าไหร่นะ
20 บาทตัวใหญ่ตัวน้อย10 บาท
โอ้เพื่อสิแบกฮอดบ้านน้ำมง
หวานหวานด้วย หวานเด้อ
เกินอยู่นะ
ที่มันด้านมา20 บาท
เออ อันนี้กล้วยพะนะ
แม่เอาเลย
ใหญ่30 บาทกล้วย
พี่น้องมันละป้องปลายกล้วยเพิ่นเองบ่เนี่ยนะแคท
2 4 6 8 10 2 4 15คนแหละโทรกับบตีด
ฮะ เฮ้ยเอาเลยเฮ้ยทุกอย่างเศร้าขนมนั่น
หน่วยใหญ่ใช่เนาะ
อืมหวีละ30 บาท
ข้าวผัดบ่ลูกบ่
ขออนุญาตเปิดแฟลชด้วยท่านผู้ชมเลยเพราะว่าบ่เห็นหุ่ง
โทรบตีดเพลงนี้นี่
นางกำลังบ่ทันได้ลุกนะมั้ง
โอ้ยฮักแล้ว
พักแล้วบ่ฮักเอาเลย
ใส่ถุงแล้วมาใส่กระตา
30 บาทเฮ้ยกล้วยกะกล้วยชื่อเพิ่นน่ะ ใครจะว่ามันใหญ่เนาะ เอากล้วย30 บาทก็มีใหญ่อยู่
บักใหญ่ๆนะบัด
มันเป็นวีน้อยก็ซื้ออยู่ มีมันมีใหญ่ มากงามๆพอดีห่อเลยอ่ะเด้อเขียน
ป้าอะไรไง
ค่ะเด้อ
ถือกระตาเล่มาขักแน่นะท่านผู้ชมเลย มะม่วงแค่โอ้บ่มีเนาะ ผักขะหญ้าก็มี เอ้ยกล้วยกล้วยเป็นกล้วยเลยมันเนี่ย
สองแพ็คก็พอเลยสามแพ็ค
เรียกใส่กระตาเอานี่นะมันจะรู้สึกว่านะ
ใส่ห่อ
กระตากะเวอร์วังอลังการเนาะ
แต่กระตาหน่อยผัดเสีย เฮ้ยมาสักชุดอยู่เฮ้ย พี่เว้ย
จ่ายเงินเราก่อน
เอ้า
เธอยิบอะไรมากล้วยนะ
เงินมันน่าจะจ่าย
25 บาทซื้อซอยแม่
ไปนอน
25 บาททุกอย่างเลยมาใหม่ได้เขาขามาประมาณเป็นหมูกับแพ็คขึ้น ขายยัง
นั่นนะแม่
ซื้อซอยเนี่ยไหม
เอ้านี่นะน้องแคทมันซื้ออะไรเนี่ยนะ
เจ้าก็ซื้อ จะต้องแคทซื้อ หาเงิน
ไม่ค่าไก่ฮังก็ซื้อลงมาบ่นะ เฮารอสิมาแหว่อยู่วงใดเนี่ย
ได้ได้เฮ้ยได้เอาทุ่งไหนเอ้ยเอาเงินเด้อ
ตัวมาเขียพวดพวหน่วยใหญ่
ถุงละ
ใหญ่คือคนขายหั่น
อุ้ย บ่ได้ไปไหนก็ป้านะบ่
ป่านะเอาฝนบ่ตกเด้ น้ำบ่ล้นมันก็บ่ได้เลย มาซื้อหมกห้อยซอยน่ะเป็นโลแล้วก็มี
หาก็กินเบิดเมื่อวานนี่ ซื้อมาเมื่อก่อนนะ
ผักเขาดิ
ฝนก็บ่ตกปลาก็บ่ลงนะนะสิบ่ได้เงินเฮากับอันแหละเขาเจ้าอยากใส่ห่อข้าวเด้ สั่งจะห่อข้าวเนาะ ตายแล้วมัน อันนี้นะแคทมันเป็นมะกล้วยบ้านนะบ่เนี่ยนะ มันเป็นมะกล้วยบ้านบ่ ถามดู
ดีเนาะ ดีอันกล้วยนั่นนะ
อย่าคืออยู่ได้
<laughs>
อันนี้อะไรอันนี้นะมีอะไรได้นี่นะ
เจ้า
ตัวนี้ 15ตัวนี้นะ
อันนี้นะ 15อันนี้นะ
อันนี้แม่ตัวนั้น
มะกล้วยแต่เอาตัวนี้ดีกว่า
เอาตัวนั้น
กล้วยอันนั้นเฮาแล้วกล้วยห่อข้าวต้มอีกแล้ว
เอาวีเนี่ย
อันนี้กล้วยชุบเจียวใส่บาตรเด้อ
มาถุงอย่างอันนี้สิหาบ่
เออสิ
ซื้อกล้วยห่อข้าวต้ม
เอารถสองอันแต่ว่าไข่กว่าเช้า
เอาแม่ เอาจะได้เอาจะได้เอาอันนี้ดีหนึ่ง
30 นะไข่กว่าเช้า
หัวเอาไปให้นกโอ้ยกินน้ำกันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้เนาะนกและคน
มาเขียบเป็นมาเขียบเลยมันนี่เอ้ย
เนาะมะเขือลาย
เอาไหมของละเต้าบักหลายๆ
ตื่มมันพ่อ
มาเขียบเฮาน่ะมีแล้ว
เด็กกล้วยใส่ กระโตกเขานี่เอาใส่ในก้อนนะ
ดูดิตัวนี้ก็มีได้มาเก็บเด้อ
ข้าวโพดมาเขียบ
ใส่กระโตกเขากล้วยที่งาม
ของห้าทอน5 บาท15บ่ของห้า
แม่นสิ บ่ได้เบิ่งเงิน เอาลงนะไหม เอาลงนะไหม กันน่ะบ่ได้เอากระตามา
บ่เฮ้ยของเฮาน่ะมะกล้วยมันห่อข้าวต้มนี่
อุ้ยกระตานะคะ
ตัดกล้วยแปดเครือ
ได้แต่กระตานะซื้อในไสนะ
อยู่บ้าน
กระตาซื้อมาจากอำเภอนี่นะ
แม่นหั่นแหละโลละเท่าใดร้อยเท่าใด
เอาขอบใจละ
ร้อยบ่
70 บาทหรือหยังน่ะมันเขาซื้อมามันหน่วยใหญ่เด้
เนาะ อยากได้เด้ซื้อมาหลายอยู่บ่
บ่ซื้อมาใส่ใบเดียว
มันเลย มันจะเรืองนั่นน่ะเนาะ
<laughs> มันหยังใจเหลือง ถามเบิ่ง
ม่วงแน่นอน
โลเท่าใดล่ะ
ไปดิถามดู
มะม่วงโลเท่าใดไหมคะ
130
อืมโอเคอยู่นะคะ โอเคอยู่นะคะ
หนังบ้านหอม
ไปเบิ่งมา พี่น้องปลาปองไป เบิ่งหมักแตง เอ้ามีเห็ดละงอกละโงกอีก
อ้าวมีเห็ดอีก
เห็ดละโงกเฮ้ย
เห็ดไข่ก็มีแล้วนะ
นู่นนั่นน่ะหมักแตงนี่นะ
แดงบ่น้อยละเช้า
เฮ้ยสิสุกทันอยู่แขก
ฮะ นอนเห็ดไข่
หึ เบิ่งซอยเองเฮ้ยหมักแตงสิสุกทันอยู่นี่ หน่วยละ20 บาทพี่น้องปองปายเอ้ย อืม
ขมเหลาบ่
ข้าวเหมาก็มีเฮ้ย
เอาแม่หมักแดงนะรุดให้ดู
จะได้มันสิสุกทันบ่หมักแตงนี่
มันห่อขาวนะ
โดย
ฉันมันแก่แล้ว นี่ตัวนี้สุก ตัวนี้ก็สุก
อันนี้รุดหน่วยเท่าใดนะ
เอาขึ้นหาปะ นี่ตัวนี้ก็สุกได้เช้า
เฮาดมมันก่อน
หอม ตัวนี้ก็สุก ตัวนี้เช้า หา
หมักแตงพี่น้องเอ้ย
เอามาช่องบ่ มาช่องบ่ โอ้เอาอันท้องอย่างมาให้แม่นะ
อืมๆ โพดโพเฮ้ยมาดูอันมาเขียบนะแคท ตรงนั้นมันเทียนน่ะ หึ ป้าตัวเห็ดละโงกละโงก ทงได้นี่นะ อันนี้เด้ เออ มักบวบมักบวบ จะได้มักบวบมาใส่ออมกบ
ต่อมันก็โคตร
บ่ค่อยดอกจ้าพ้นนี่แหละสิมาไล่นี่นี่หมู โพดโพฝนก็ได้ให้เขาเจ้าคายก่อนเด้อ พักกำลังมาพี่น้องปองไปเฮา
ไปอีก หมกบวบก็เอาน้ำเนื้ออย่าได้หมกบวบ
จะเอาอยู่ป้า แม่ค้าน่ะมาก่อน เจ้าบวบ แค่มากล้วยไม้ละแค่ได้ผู้ มาโก้ยมาโก้ยบ่อึดเลย
ต้องคุณได้มีกล้วยอยู่ได้ข้างใน ก็ได้กันได้
เฮ็ดละโงกก็มีกบก็มีเขียด
ยังได้เห็ดไข่
กบนะทงในมันไม่ใหญ่ทางหนาจ้ะนะ กบ
50 บาท
อืม
ผมเคยมาเขียน
กบ
เอ้ยเอ้ยเสี่ยวตอนนั้นไปกินยังอีไหนเจ็บบ่ได้นอนอยู่
ตีอะไรเนาะ
ไผ
เอ้ยเสี่ยว
<laughs>
วีเท่าล้อยังวะ
มาโก้ยมาโก้ย
บาท
กล้วยนะ
แพงขนาด
ตัวเบ่งก็มีอยู่นี่ในรุ่นแล้วนี่เอาแบบนี้ได้เฮ้ยหน่อยนี่เนี่ยจังพอดี
คนกำลังเริ่มมาพี่น้องปองไป
เออใส่บ่มากวบนะ
นั่นแหละ ทงได้บักบวบนะ เอามาให้เฮาแหน่
เอาเกลือเฮาในทงหนึ่ง
นี่เด้มันก็พอดี
ปาดถูก ผู้ดีแกงใส่กบ
กล้วยบ่ใหญ่นะกันกล้วย
ผักเสริมผักเสริม
เจ้ามากอันละ
เสิร์ฟ10 บาทอ่ะ อันนี้เอาเสื้อทง
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเฮานะซื้อกับเพิ่นนะ
เอา
คนกำลังเริ่มหลั่งมาพี่น้องปองไปผู้
จะได้ตัวนี้
แม่มื้อนี้ยังบ่ตื่นบ่เฮ้ย
ห่อข้าวแล้วข้าวต้มแบบมา
เปิดไมค์รอบนี้คนเต็มตลาดเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนฝากของเอาไว้หานค่ะหิ้วไม่ไหว
อย่างใช้
แคทไปซะแล้ววะ จนฝาก็จะไหวพี่น้องเอ้ย คนเต็มตลาดแล้วเด้อบัดนี้พ่อนี้เฮาก็เซล่าเด้อพี่น้องแต่ฝากกดไลค์กดแชร์นะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี